กรณีของ 8 หุ้นเด่นเดือนมีนาคมคุณสุภชัยครับ
ครับ
รับกับการเลือกตั้งแล้วก็การท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
อือฮึ
เห็นว่าเป็นการรวบรวมนะฮะแล้วก็
ครับ
มีการนำเสนอโดยบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้
นะครับก็คือเปิดเผยโดยคุณอภิชาติ ผู้บรรเจิดกุลนะครับผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าหุ้นที่น่าสนใจในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะครับก็เน้นไปที่หุ้นคุณภาพดีขนาดใหญ่ที่จะได้รับประโยชน์จาก1คือเรื่องของการเลือกตั้ง2ก็คือเรื่องของแนวโน้มการฟื้นตัวของท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ประสานกับหุ้นเชิงรับในเชิงของการพื้นฐานที่มีธุรกิจที่แข็งแกร่งนะครับภายใต้เศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอนนะครับโดยหุ้นที่แนะนำนะครับมี8หุ้นด้วยกันฮะ1ก็คือตัวของ ADVANC นะครับ2ก็คือตัวของ AEON ธนสินทรัพย์นะครับ3ก็คือตัวของ AUCT นะครับหรือว่าสหการประมูลนะครับ4ก็คือตัวของ BDMS 5 CPALL นะครับ6 HMPRO 7 ICHI แล้วก็8ตัวของ Mint นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็น8หุ้นที่เป็นธีมของการ ลงทุนในเดือนมีนาคมนี้นะครับขณะเดียวกันนะฮะก็ยังมองว่ากรณีของนักทุนต่างชาติในช่วงที่ผ่านมามีการปรับพอร์ตมีการขายออกไปนะครับก็มองว่า มีโอกาสที่จะนักทุนต่างชาติเนี่ยจะกลับมาซื้อในช่วงของ เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับเนื่องจากว่าจะมีความชัดเจนอยู่2เรื่องด้วยกัน1เรื่องแรกก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะฮะที่จะมีการประชุมของเฟดนะฮะที่จะมีการประชุมในช่วงของกลางๆเดือนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็2ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งภายในประเทศนะครับที่คาดว่า นายกรัฐมนตรีนะฮะจะมีการประกาศยุบสภาในช่วงของกลางเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยความชัดเจนในเรื่องของเฟดที่จะชัดเจนในกลางเดือนนี้แล้วก็จะเป็นทำให้ตัวของความกังวลในแง่ของตลาดเนี่ยอาจจะลดลงไปนะครับอันที่2ที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้การเลือกตั้งเนี่ยครับก็ทางทิสโก้มองว่า ในช่วงที่ผ่านมานะครับเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยครับผลตอบแทนโดยเฉลี่ยนะครับสำหรับช่วงของการเลือกตั้งตัวนั้นนะครับพบว่า ในช่วงสถิติของตลาดหุ้นไทยในช่วง3เดือน2เดือนและ1เดือนนะครับก่อนการเลือกตั้งมักจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยมีการ สรุปตัวเลขอย่างนี้ครับว่าในช่วง3เดือนเนี่ยจะมีผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 5.6% ในช่วง2เดือนเนี่ยประมาณ 2.5% และในช่วง1เดือน 2.3% นะครับอันนี้ก็ถือว่าอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยในช่วงของการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาว่าถ้าช่วง3เดือนเนี่ยประมาณสัก 5.6% 2เดือน 2.5 แล้วก็1เดือนเนี่ยประมาณ 2.3% นั่นเองนะครับ
นี่คือตัวเลขสถิติ
สถิติครับสถิติ
ที่เคยเกิดขึ้นแล้วจริง
ใช่
นะฮะมันต้องเกิดขึ้นจริงก่อนถึงจะรวมมาเป็นสถิติได้
ใช่
ส่วนที่ว่าเอ๊ะแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้
อืม
มันจะคล้อย ตามตัวเลขที่เป็นค่าสถิติหรือไม่
อ่า
นะฮะคือจะมีความสอดคล้องกับเหตุการณ์ในอดีตหรือเปล่านั้นเนี่ย
ครับ อือหือ
มันก็คงจะต้องมาพิจารณาเป็นรายกรณีไป
ใช่
คือสถานการณ์เนี่ยสำหรับการเลือกตั้งที่จะถึงในครั้งนี้กับในอดีตมันจะมีปัจจัยอื่นๆที่แตกต่างกันไป
อือหือ อืม
เช่น
ครับ
ในอดีตอาจจะมีเรื่องของ
ครับ
อาจขออภัยอาจจะไม่มีเรื่องของดอกเบี้ย
อาอาๆใช่ๆครับ
ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
อืม
แม้ว่ามันจะมีเลือกตั้งในประเทศไทยแต่ที่สหรัฐอเมริกายังมีความกังวลในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ อือฮึ อาใช่
ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เม็ดเงินเนี่ย
อือฮึ
ไหลออกจากตลาดหุ้น
อา
ก็เป็นได้
ครับ
นะฮะแล้วก็การเลือกตั้งครั้งกระนู้น
อือฮึ
นะมันก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของโควิด
อืมอาๆใช่ๆครับ
นะฮะเข้ามาเกี่ยวข้อง
อา
ซึ่งการเลือกตั้งครั้งนี้ที่จะถึงเนี่ย
อือฮึ
เราก็กำลังฟื้นคืน จากเถ้าธุลี
<chuckles> เออใช่
นะฮะ
<chuckles>
กลับคืนสู่
ครับ
สถานการณ์ที่มันเป็นปกติมากขึ้น
อืมๆนะครับ
นะก็ยังไม่เต็ม 100% แต่ก็มีแนวโน้มที่ดีนะมันก็ต้องเอาหลายๆองค์ประกอบเนี่ยมาพิจารณา
อา อะฮะ
ร่วมกันด้วยแต่ถ้ายึดโยงจากสถิติอย่างเดียวเนี่ยโอเคเฉพาะการเลือกตั้ง
อาใช่ อือฮึ อือฮึ
นะฮะ ก็ดูแล้วเป็นบวกต่อตลาดหุ้น
อือๆๆ
ซึ่ง มันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นนะ
อา
โดยธรรมชาติของตลาดหุ้นเนี่ย
ครับ
ชอบอะไรใหม่ๆแต่มันต้องเป็นอะไรใหม่ๆที่มีความชัดเจนนะ
<chuckles> อาๆๆ อืมๆ
คือมันจะไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังก็ได้
อะฮะ
แต่ตลาดหุ้นขออย่างเดียวคือขอให้ชัดเจน
อา
ส่วนจะชัดเจนไปทางไหนเดี๋ยวตลาดหุ้นปรับตัวเอง
อาๆๆ <chuckles> เออๆ
ตลาดหุ้นมันมีกลไกของมันในการที่จะปรับตัวให้มันสอดรับกับสถานการณ์
อาใช่ อือฮึ
ขออย่างเดียวต้องชัดเจน ฉะนั้นการเลือกตั้งเนี่ยเป็นของใหม่
อืม ครับ
แล้วมันก็จะมีความชัดเจนในแง่ของรัฐบาลใหม่
อาใช่
ส่วนจะเป็นใครนั้น
อือฮึ
อย่างที่กราบเรียนตลาดหุ้นไม่สนใจ
อือฮึ อืมอาๆ
เพียงแต่หากว่ามันเป็นใครคนนั้นที่ตลาดหุ้นอาจจะมองว่า
อือฮึ
มีนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจที่โดดเด่น
อืมๆๆๆ
ตลาดหุ้นอาจจะตอบรับให้มากกว่าเดิมสักหน่อย
อาๆๆใช่ๆอะฮะ
นะแต่ถ้าเน้นเรื่องปรองดอง
ครับ อะฮะ
ก็โอเคละอาจจะขึ้นมาขานรับ
อือฮึ
กับความชัดเจนในแง่ของการเลือกตั้ง
อา
ในแง่ของรัฐบาล
ครับ
ใหม่อาจจะคนเดิมๆนะ
อือฮึ ครับ
ที่เน้นเรื่องการปรองดองแต่อย่างน้อยมันเป็นรัฐบาลใหม่
อือฮึ อาๆๆๆ
นะฮะก็อาจจะขึ้นมาขานรับสักนิดหนึ่งแต่ก็คงจะไม่ได้ดี
ครับ อือฮึ
เท่ากับรัฐบาลที่เน้นในเรื่องของปากท้อง
อาใช่
สองอย่างนะ
<chuckles> อาๆๆใช่
จะเอาปากท้องหรือจะเอาปรองดอง
อา <chuckles> เออๆนะครับเพราะว่าถ้าปากท้องเนี่ยมันต่อยอดไปไงโดยเฉพาะตลาดทุนเนี่ยจะรับรู้รับเขาเรียกรับปัจจัยเชิงบวกตรงนี้มากกว่าเพราะนั่นมันหมายถึงว่าพอปากท้องดีเนี่ยไอ้เรื่องของผลตอบแทนอะไรต่างๆการลงทุนมันน่าจะดีตามด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ <chuckles>
แต่ไม่รู้สินะคือผมว่ามองในเชิงของ
ครับ
psychology เนี่ย
ครับ
คุณสุภชัยฮะ
อือฮึ
คือถ้าปากท้องอิ่มเนี่ย
อืม
การทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็จะลดน้อยลงนะ
อืม อาๆๆเออๆๆๆเออๆเมื่อปากท้องอิ่ม
แต่ไอ้ที่มันทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยชนวนเหตุมันอาจจะมาว่าอาจจะเกิดจากว่า
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ปากท้องมันไม่อิ่มนะ
อ๋อ
มันถูกป้อนให้กินแค่ครึ่งท้องเนี่ย
อ๋อ มันอิ่มไม่เท่ากันหรือบางคนมีอิ่มจนท้องจะแตกแต่อีกคนหนึ่งอดอยู่อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
อ้าวว่ากันไปก็8หุ้นนะครับ
ครับ ฮะ
ADVANC AEON AUCT คือสหการประมูล
ครับ อือฮึ
BDMS
ครับ
CPALL
ฮะ
HomePro Ichitan แล้วก็ Minor International หรือว่า MINT นั่นเอง
ครับ